อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ <laughs> มาเตะบอลกันดีกว่าไอ้วันนี้มาเที่ยวแล้วนะโอ้โห โอ้ยใครมาทำบ้านฉันอีกแล้วเนี่ยโอ้ยไฟยังจ้าเลย เฮ้ยไอ้นกบ้ามาที่นี่ทำไมวะ จริงเลย ไอ้ไอ้ลูกมาติดมา ไอ้ม้าตัวนั้นด้วยอ่า แตะแล้วโอ้ยฉันแตะบอลไปหามิสทีไอ ลุงฟาสติส อะไรเนี่ยโอ้ เดี๋ยวฉันจะเตะไปนะผมครับขอบอลขึ้นนะครับได้ได้ได้เดี๋ยวเขาจะเออไม่เอาดีกว่า อย่างนี้เลยฮ่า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 ไอบอลจักแลกจักแลก ฮะอะไรกันหืมถามเพื่อนฉันอีกแล้วอย่างนี้ก็ตั้ง ร่วมมือเพื่อจัดการ ลุงพาซิตแฟนคุณครูเมสซี่จอมฮาด โอเคฉันต้องไปบ้านเขาและฉัน ก็จะได้เล่นเกมสนุกสนุกสักที โอ้ยว่าทอดไก่ดีกว่านะ ไก่ไก่ไก่โอ้อยากจะเผาลุง ใครสักบ้านหนึ่งไอ้ฟ้า สักหน่อยฮะ โห ทำอย่างนี้เลยเหรอ หืมอย่างนี้ ฉัน ต้องจัดการแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนี่มันระเบิดนี่ เก็บเลยฉันว่าฉันใส่ไว้ในไก่ของคุณครู อืมคุณลุงพาสติส จากนั้น เราก็ไปเลยแล้วก็ปิดถาดไว้ด้วย <laughs> เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณลุงฟาที่จะมา โอ้ยน่าจะไก่สุกแล้วมั้งเนี่ยอ้าวลืมจุดไฟฉันนี่โง่จริงๆเลยนะเนี่ยเอาล่ะจุดเลยนะ เอ้ยปูมอ้า <coughs> โอ๊ย เจ็บเลย ฮ่าฮ่าลูกฟาเซตจมน้ำหน้า ฮ่าฮ่าคุณรุ่งฟาเซต เด้งเด้งเด้ง ไปด่านต่อไปเลยค่ะทุกคน มาแล้วเจอโฆษณาอีกแล้วค่ะทุกคน เอาละฉันต้องไปบ้านคุณครูอ้าวใช่ฉันต้องการแกล้งด่านคุณครูเยอะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เจ้าลิงมาบูหน้าโง่แกรู้ไหมว่านี่คืออะไรอะไรเหรอก็ที่ตีไงล่ะอ๋อฉันจะจัดการแกไม่ได้เอาเค้กไปเลยเราจะโดนยังไงฮ่าฮ่า โหครูใจครูรุงใจร้ายมากเลยนะเนี่ย งั้นเราว่าเราน่ะฉันน่าจะเก็บไว้อยู่นะ เอาละฉันพร้อมแล้วเฮ้ย นั่นมันลิงมาบูที่ฉันเคยเลี้ยงไว้นะ หืม เอาโอ้โห เค้กนี่ใส่ยาพิษด้วยหรือเปล่าเนี่ย อืม จะเป็นกุญแจหรือจะเป็นกล้วย ก็เอากล้วยให้แกกินก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ค่อยห่าง เอาละเรารีบไปดีกว่า คุณลุงฟาสเตสครับคุณ คุณริงเนี่ยกินกล้วยเสร็จแล้วฮะ ทำอะไรไม่ได้นะ ต้องต้องล่อต้องล่อต้องล่อมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวดอน วิคุณลุงฟาสติสปิดประตูด้วยเดี๋ยวโจรเข้าบ้านนะครับคุณลุงฟาสติสบ๊ายบายแล้วผมกลับบ้านแล้ว โอ้ยว่าแต่ว่าคุณลุงฟาสติสจะเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะคุณลุงฟาสติส แม่มึงมึง ถึงเวลาอ้าเอาเฮ้อทำอย่างนี้หรือว่าจะถอดชุดมันอ้าวทำไมมีแต่ตัว ฮ่าไปก่อนแล้วเตอดด <laughs> ทำนี้ก็ได้เลยเหรอลิงมาบูโหแกเป็นเพื่อนฉันนะเนี่ย หืมโฆษณามาก่อนเลยจ้า เอาละต่อไป คือการแบบนี้ฉันซื้ออะไรแล้ว เจ้านกสองตัวนั่นมาอีกแล้วเหรอ <laughs> ว้าฉันว่าฉันนอนพักสามตาอยู่ในนี้ดีกว่า ลาลา โห คุณลุงทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ อืมเจอดาวด้วยเก็บสะสมไว้ดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะประตูก่อนอ้าว โอ้ โอเคงั้นก็ ดูสิ อ๋อโอเค งั้น เราเนี่ยต้อง ไปเอาน้ำตาลนะคะทุกคน น้ำตาลหนอกดกิ่งเรียกคนมาดีกว่า ปิ๊ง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 เอ้ยกดไม่ได้อะ เราต้องขึ้นไปในห้องครัว ขึ้นไปในห้องครัวค่ะทุกคนเรากลัวมากอะ โอ้โอ คุณลุงฟาซิสมาแล้ว เราต้องขึ้นไปชั้นบนก่อนขึ้นไปชั้นบน มีไหมนะ ไม่มีฮะ เฮ้ยคุณลุงฟาสติสกำลังคุยโทรศัพท์อยู่เหรอเนี่ย อันนี้ก็ทางสะดวกกันสิเอ๊ะว่าแต่ว่าตู้เย็นไหนเนี่ย ในตู้เย็น เก็บน้ำตาล แล้วก็คุณครูฟาสติสนะคะมีกุญแจด้วย อุ้ยดาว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 เก็บไว้สะสมเก็บไว้สะสมอุ้ยมันเข้าไม่ได้อะ นี่ข้อนี้ก็ได้ แต่ว่าเราขอเดินไปทางนี้ก่อนนะเดี๋ยวคุณลุงฟาสจะมาเห็น โอเคคุณครูเข้าไปแล้วเอ้ยคุณลุง ทำไมเราต้องเรียกชื่อว่าคุณครูตลอดเลยว่าเราติดอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย เราต้องกินนี่ก่อนฮะ โอเค เลือดไม่เต็มเลยเนี่ยเลือดไม่เต็มเลยทุกคน โอ้โหเอ้ยคุณลุงอย่ามานะเว้ย น้ำตาลตรงนี้ก็มี เฮ้ย รีบใส่รีบใส่รีบใส่เลย ตอนนี้รีบใส่เลยนะทุกคน ตอนนี้คุณครูเอ้ยคุณลุงอยู่ บ้านในบ้านในบ้านเออ ว้าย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 คุณลุงฟาสติสมาก็ไม่บอกเลยนะเนี่ย ทำฉันติดขัดอะไรตลอดเลยวะ ทุกคนทุกคนต้องรีบไปแล้วต้องรีบไป เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ลุงฟาสติสครับบ๊ายบายนะผมกลับบ้านก่อนแล้ว ผมกลับบ้านไปกินน้ำชานี้ดีกว่า ขึ้นมาขึ้นมา นั่งนั่งนั่ง เฮ้ยนั่งลมชมวิวดีกว่า <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ต้องรอดูคุณลุงฟาสติสนะคะทุกคน เราเรียกว่าติดดีกว่าไหม <laughs> เดี๋ยวขอดูร้านค้าก่อนนะ นะคะก็จะมีโต๊ะ มีโต๊ะมีมีค้อนแล้วก็มีโอ้โหชะแลง มีกาวมีถุงมือมีมีน้ำไม้มีระเบิดมีคัตเตอร์โอ้โหมีเยอะเลยอะดูดิ มีเยอะมาก เมื่อไหร่คุณเมื่อไหร่คุณลุงฟ้าถึงสักทีเนี่ยทุกคนนี่เรานอนมันบานชั่วโมงแล้วเนี่ย อ๋อก็คุณลุงเดินช้านี่นะโอ้ย รำคาญจริงๆเลย เอาละ โอ้ยเมื่อกี้ได้กินน้ำตาลไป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 น้ำตาลอยู่แถวนี้ล่ะ เอ้ยเฮ้ยเดิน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 เป็นแถวเลยเออเอออะไรวะล่ะอะไรอะไรโอ้โอ้ โอ้น้ำตาลเอาตัวนี้ไปเลยตัวนี้มันหวาน ตึ๊ดตะระระตะตะตะระระตะระระตะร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 ะโอ้ตอนนี้ฉันอยู่กองศพแล้วเนี่ย ตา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 ระระ เยี่ยมมาเลยเจ้าหมอมันทำอย่างนี้กันเลยเหรอ ต่อไปคืออะไรอ่ะ พอแล้วไป โอ้เล่นตัวนี้ดีกว่า ขโมยเด็กบ้านมาลาลาโอ้ยขนมออกไปโอ้ ฮ่า ทีนี้ฉันก็มีของเล่นนี่สะอาดสะอาดฮะ ทำอย่างนี้กันเลยเหรองั้นเราซื้อมาดีกว่าไหม ซื้อมาดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปหากาวกันค่ะทุกคนนี่แฉลง แฉลงเอาไว้ โยนใส่หน้าของครูก็ได้ <laughs> คุณรุงเออ นี่ เฮ้ยมีค้อนด้วย เอาไปทุบหน้า อืม แต่ว่าเราต้องไปที่ไหนอะ เราต้องไปนี่เหรอทุกคน ไหนกาวล่ะ ว้ายว้ายคุณลุงลุงฟาสซิสมา รีบไปต้องรีบไป รีบไป ทุกคนเราต้องขึ้นไปนี่นะคะทุกคนต้องขึ้นไป โอ้โหมีกำดัก โห ต้องไปหากาวนะคะ แต่ว่ากาวมันอยู่ที่ไหนทุกคน ที่แตกกันไปมีอุ้ยนี่ไงกาว กาวเราก็จะเพิ่ม ความสุดพิเศษนะทุกคน ต้องทำยังไงอ่ะ ต้องทำยังไงอ่ะเอ๊ะเหรอ โอ้ อ๋อ รู้แล้ว คือยังไงวะ <laughs> อันนี้คือเป็น ห้องสัตว์ของคุณลุงฟาซิสนะคะ คุณลุงฟาซิสเนี่ยได้ข่าวว่าแกร้ายมากใช่ไหม เราจะจะให้แกร้ายกว่านี้นิดนึง กุญแจ พร้อมแล้วครับ คุณลุงฟาซิสจะมา โอ้โห มาก การพักไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เออ อืม ฉันว่านะ ฉันเนี่ยเก็บเอาไปแกล้งคุณครูฟาซิสดีกว่า คุณลุงฟาซิสในข่าวว่ามีห้องแลบใช่ปะ แต่ว่าอาจจะน่าจะไม่ใช่นะ อยู่ห้องสมุดอ่ะ นี่ไงห้องสมุด นี่ค่ะทุกคนห้องสมุด เอ่อพอลงไปนะคะ ก็จะเจอแบบนี้ค่ะ เอาจริงนะไอห้องเนี้ยมันเป็นห้องเก่าเว้ยแต่ถ้าไปดูด่านนะมันจะเป็นห้องที่โอ้โห อันนี้ห้องรกมาก ดูโซฟาอย่างเก่า โอ้โห นี่โต๊ะทำงานอย่างเก่า เครื่องซักผ้าอย่างเก่า โอ้โห
อะไรเก๋าอย่างเดียวเลย
ตุ๊กตาหมียังขาดนะครับ ก็ไปก็ไปก็ โอ้ฟาซิสมาถ้าคุณลงฟาซิสสิเออ ขึ้นมาก็ขึ้นมาสิคุณครู
เอ้าแม่อาบน้ำแล้วเหรอแม่เข้าไปแล้วเหรอ
อาบแล้ว ลุงฟาซิสนะคะ ก็อยู่ตรงนั้นนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนเออเราเหลือเหลือเดียวแล้วอ่ะ อุ้ย เฮ้ยนี่ไง เราทำไว้ เฮ้ยเหนื่อยจังเลยเรามาดูกันว่ามันจะด่านไงคะทุกคนอ๋อมันไม่สำเร็จเพราะว่าเราทำไม่เป็น บ๊ายบายค่ะทุกคน